ให้แบบนี้ อันหนึ่งอะไรวะ เนี่ยประมาณเนี้ย
มันเดินหน้า
ประมาณนี้นะตอนเวลาตอนเวลาหยุดก็ประมาณนี้ โอเค ให้ใบมันประมาณนั้นงั้นโอเค เออนั่นแหละเออนั่นแหละ พี่จะพายเรือนะ
มันตลอด
ยิงพะตอนยิงตอนเวลาให้เขาพายเองทำแบบนี้ เออ ไม่ไม่ไม่แบบเนี้ยแบบเนี้ย แบบเนี้ยแบบนี้แบบนี้ไม่ไม่ใช่โอเคโอเค ลูฮันหวง อะไรเล่นหาอะไร
เอ อ
เออนักพายเรือนักพายเรือเอไอเนี่ยโบกเรือพวกไอ้นักโบกเรือ เออ
ต้นวันนี้เราจะอยู่ที่จันทบุรีนะ
ตอนเวลาที่พี่พายหน้า พายหน้า
ต้นเรา
พายหน้าก็คือ
ขึ้นแล้วก็ลงแล้วขึ้นแล้วก็ลงนะต้น เล่นได้ไหม
อ่า เออ
จับมือ
ตอนเวลาพี่ถอยหลัง
เก็บโทรศัพท์ก่อนนะครับ ขึ้น
เดี๋ยวก็โดนหรอก
ลง ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย
โอ้
ขวา เยี่ยม วันนี้จะจะให้ วันนี้เราจะมาเที่ยวที่จันทบุรีบูรพาบีชนะครับ
ขอวาย
กลางคืนน่ะ ตรงนี้ ตรงนี้นะมืด ตรงนี้มีมืดอยู่นะครับ มีไฟแฉแสง เดี๋ยวเราจะมาที่บูรพาบีชนะครับ หนูขอดูหน่อยสิ
ขายปลาหมึก
ตรงนี้เขาขับรถรถหมึกนะครับ พี่ต่อขับรถเขาไปไหนอะ เขาเห็นที่ขายของอยู่นะครับ มีสมานอยู่นะครับ เออ เออ เขาขาย เขาขายปูหมึก
ปลาหมึกครับ
ไข่ปลาหมึก อันนี้อ่านว่าอะไรครับ ขายหมึก
ใช่ครับ
ข้างหลังต้องเป็นหมึกนะครับ
ขายของ
เขา พี่เขามาจากจังหวัดไหนอ่ะ
จันทบุรีครับ
พี่จากไม่อยู่จังหวัดจันทบุรี ค่ะ ขายปูเยอะมาก
ใช่แล้ว
ตรงนี้ทะเล ตรงนี้ลึก ขอลงไปดูหน่อย ตรงนู้นนะครับ ทะเลใกล้ๆหนูนะครับ จะไม่เห็นมีไฟอะไรเลย วันนี้เราเข้ามาอยู่ที่ จันทบุรีนะครับ มืดแล้วนะครับ เวลาเวลาเขาจะปิด นี่ดูขอดูปูหน่อย พี่ต่อพาป้อมไปดูปูหน่อยได้ไหม
ที่ไหนจ๊ะ เนี่ยปูอยู่ตรงนี้
ขอ พาป้อมไปดูปูหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไง นี่ปู
พี่ต่อพูดเลย
ปูเนี่ยปูอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูนี่เรามาดูตรงนี้ มาดูนี่ เดี๋ยวเรามาจะมาพาดูสัตว์ทะเลนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่บูรพาบีช นี่ ท้องทะเลที่ เขาบอกว่าสวยสวยอันดับต้นๆของจังหวัดจันทบุรีนะครับวันนี้นี่มาดูนี่เดี๋ยวเราจะมอง อันนี้จะเป็นสัตว์ตระกูลปูนะเป็นปูหนึ่งตระกูลนะครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวเรามาดู อ่า ระวังนะก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะแล้วก็กด subscribe ให้กับน้องปลื้มด้วยนะครับมาดู